สำบายดี สวัสดีจ้า ฮัลโหล วันนี้จะมากิน วันนี้ฉันไม่ค่อยจะนั่นเท่าไหร่ วันนี้ฉันไม่ได้กินข้าวนะ วันนี้ฉันกินแต่กับนะวันนี้ วันนี้จะเน้นแต่กับนะ ไม่เน้นข้าวนะวันนี้นะ วันนี้กินอะไร วันนี้จะมากิน อ่า หมูอะไรอ่ะ หมูกรอบ ฉันซื้อหมูกรอบมา 買燒肉嚟，又食燒肉 มาเด้อ อืม มัน แซ่บพี่น้อง อร่อยจ้า มาเด้อวันนี้ฉันฉันแกล้มเบียร์นะวันนี้นะ ต้องไอ้มวยอะ จำจ้า อืมนะ การเด็กได้จีได้จีลา กินกับผัว ซื้อมาให้ฉันกินผัวฉันซื้อมาซื้อ หมูกรอบมาให้ฉันกิน ฉันว่าฉันนึกอยากจะกินหมูกรอบ ซื้อซื้อมาให้กินครึ่งโล กินกับเบียร์ วันนี้สบายสบายนะวันนี้นะ วันนี้ วันนี้ไม่ค่อยมีงานอะไรเท่าไหร่น่าจะเสร็จแล้วล่ะ หนังมันกรอบมันออกเค็มหน่อยๆเค็มไม่มากเค็มกำลังกินกำลังพอดี ถ้ากินกับข้าวอร่อย เนี่ยมันมีน้ำจิ้มมาให้เนี่ยน้ำจิ้ม แล้วฉันไม่จิ้มนะอันนี้ออกเผ็ดๆหน่อยๆ อยากจะกินอะไรก็ซื้อมาให้กิน <laughs> อาหารไทยบางทีไปซื้อกับข้าวเนี่ยก็ต้องถามว่าจะเอาอะไรมั่ง บอก บอกในโทรศัพท์อะ ในไลน์พูดภาษาไทย พอพูดภาษาไทยใช่ไหมล่ะพอไปถึงร้านไทยก็กดให้เขาฟังกดให้เขาฟังว่าฉันจะเอาอะไรมั่ง รายการอาหารที่ฉันสั่งไปอ่ะฉันพูดในไลน์ พอไปถึงร้านคนไทยก็กดให้คนไทยฟังว่าจะเอาอะไรมั่ง ทีนี้ทางร้านเขาก็จัดให้ละ ว่าฉันขี้เกียจไปมันไกล เดี๋ยวนี้หลายเดือนมาแล้วฉันไม่ค่อยอยากจะเดินตลาดเท่าไหร่ฉันไม่ค่อยอยากจะไปไหนเท่าไหร่นะ ฉันไม่ค่อยอยากจะไปช้อปปิ้งหรือจะไปอะไรซื้อของอะไรก็แล้วแต่นะ ฉันน่ะขี้เกียจฉันไม่เอาไม่อยากออกไปไหนอ่ะฉันไม่รู้เป็นอะไรนะ แต่ว่าถามว่าเบื่อไหมเบื่อเหมือนกันนะ เบื่อเหมือนกันแต่ว่าฉันอยู่ได้เออไม่รู้ก็ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ มันเบื่อบางทีมันนึกเบื่อมันนึกเซ็งแต่ว่าฉันก็อยู่ของฉันได้ เพราะว่าบ้านเนี้ยฉันอยู่มานานแล้วอยู่มาสามสิบปีแล้ว มันมีมีความรู้สึกว่ามันอยู่มานานแล้วมันชินแล้วมัน มันอยากจะเปลี่ยนใหม่อ่ะ ฉันอยากจะเปลี่ยนบ้านใหม่ไม่ใช่อะไรหรอก อยากจะซื้อบ้านใหม่นะเอาสัก สามห้องนอนหรือว่าจะสี่ห้องนอนก็แล้วแต่นะถ้าว่าซื้อได้อะนะ คือว่าอยู่มานานแล้วมันก็ หลายสิบปีแล้วมันชักก็จะเบื่อเบื่อแล้วนะ อยากจะย้ายใจอะไรใจฉันอยากจะย้ายบ้าน ฉันกะว่าจะย้ายบ้านไปอยู่ตัวเมือง ฉันอยู่ในนอกเมืองเป็นชนบท แต่ว่าไม่ใช่อะไรมัน คือถ้าเกิดว่าเราเราไปทำงานเนี่ยอย่างอย่างลูกกับสามีนะนั่งรถไปทำงานอ่ะนั่งรถชั่วโมงหนึ่งอ่ะ เข้าตัวเมืองไปทำงานน่ะนะ มันไกลพูดถึงไงนะการนั่งรถอะไกลแต่ว่า รถลาอะไรทุกอย่างสะดวกสบายหมดเลยนะอยู่ชนบทนะ ทุกอย่างสะดวกสบายหมดไม่ไม่ว่าจะเป็นช้อปปิ้งไม่ว่าจะเป็นตลาดไม่ว่าจะเป็นรถลาอะไรก็แล้วแต่ รถไฟฟ้ารถไฟอะไรก็แล้วแต่นะมันสะดวกสบายหมดทุกอย่างนะ มันฉันอยู่เนี่ยฉันไม่ฉันไม่มีรถเองหรอกนะฉันไม่มีรถขับนะจะบอกให้นะ อืม 我食唔晒要嚟炒通菜啊！
頭翻頭翻先，
仲有幾嚿啊？食唔晒啊！
今晚食埋啦，陣間。
ไปแล้วถามหน่อยคือหย่อมเชยกันนะ ไม่จัดใจเลยนะ บอกจะให้กิน ไอ้หมูหมูกรอบเนี่ยให้กินหมดทีเดียวเพราะว่าเอาไว้แล้วมันจะนิ่ม มันจะไม่กรอบ มันซื้อมาครึ่งโลฉันกินคนเดียวไม่ไหว เที่ยวก่อนฉันกินหมด เที่ยวนี้ฉันกินไม่หมดแล้วเที่ยวนี้ฉันหิวจัด วันนี้ฉันไม่ได้กินข้าวเลยนะ กินเบียร์ซะหน่อยนะอากาศมันร้อน ก็อย่าอ่างอยงอยเหงาเหงาอ่ะคน รู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอยากจะกินเบียร์ ใช่ไรเรามันคอยหวยอ่ะคอย คอยอีกหลายวันกว่าจะมีหวย มันยังไงไม่รู้ มันคอยหลายวันนะมันไม่ค่อยจะมีแรงเท่าไหร่อะคอยหวยอะ แต่ว่าคอยสักวันทั้งหวยจะออกเงี้ยโอ้ตื่นเต้นแล้วนะ มันเป็นอย่างนี้ มีความหวังก็หวยนี่นะ อ่ากินอีกสองชิ้น เอาที่มันมันมันไม่กิน เอาให้มันออก นี่ ให้สามีกิน ฉันกินแค่นี้แหละ ฉันหิวจัด ฉันหิวจัดฉันก็กินไม่ได้ ทีแรก ฉันว่าจะไปลวกบะหมี่กินน่ะ ไปมาแล้วมันนั่นแล้ว มันสายแล้ว ก็เลยไม่กิน เหลือตั้งหลายวันกว่าหวยจะออก ทำท่าจะไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่นะ มันมีอะไรให้แบบว่ามีกำลังใจมีความหวังมั่งแล้วมันทำให้กระชุ่มกระชวย มันทำให้กระชุ่มกระชวย มันทำให้มีกำลังใจ มันทำให้แบบว่า เอ่อ มีความหวังขึ้นมาแล้วทำให้แบบว่า จะมีพอมีลมหายใจต่อไปเรื่อยๆนะ นะที่ว่าฉันซื้อหวยเนี่ยนะ <laughs> ถึงถึงว่ามันไม่ถูกซื้อแล้วมันก็ไม่ถูก มันก็จะมีแบบว่า ผิดหวังหน่อยๆอะนะ ผิดหวังหน่อยๆแต่ก็เอาใหม่แต่ก็ซื้อใหม่ แล้วก็ซื้ออีก ฉันซื้อไม่เยอะ ฉันซื้ออย่างมากนะ อย่างเต็มที่เลยฉันซื้อแค่สี่สิบ ฉันซื้อสี่สิบตามปกติแล้วเนี่ย ฉันซื้อแค่ยี่สิบเอง ฉันเป็นคนที่ซื้อน้อย ฉันเป็นคนไม่ซื้อไม่เยอะหรอกซื้อแค่ยี่สิบไอ้อย่างมากนะ ฉันซื้อแค่สี่สิบ สี่สิบเนี่ยมันเท่าไหร่เองสี่สิบ สี่สิบประมาณสักสองร้อยกว่าบาทอะสองร้อยกว่าบาทนะนะ สี่สิบสี่สิบเหรียญนะนะสองร้อยกว่าบาท ยี่สิบเหรียญเกือบอ่าแปดสิบกว่าบาทนะแค่นี้เอง เอ้ย พอวันหยุดทีก็ มันมีอาการเบื่อนะ ฉันเบื่อ <laughs> บางทีวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยวันนี้ฉันอ้วนขึ้นนะเนี่ย ฉันยิ่งกินหมูกรอบเข้าไปอีก โอ้ย ฉันเต็มจอเลยเนี่ย แขนฉันเบลอว่าท่าเลยดูสิเนี่ย ดูสิเนี่ย ฉันอ้วนขนาดไหนเนี่ย ยังว่าฉันจะ ฉันกินเดี๋ยวนี้ฉันกินวันละมื้อ มันก็ยังอ้วนอยู่ดี ฉันจะทำยังไงจะลดได้เนาะ มียาสูตรไหนมาให้ส่งให้กินน้ำเน่ มีใครแบบว่าอยากจะให้มารีวิวให้แล้วเปล่า กินแล้วกาแฟกาแฟอะไรที่ว่านะกินแล้วมันลดน่ะ ส่งมาให้ทีสิ ส่งมาให้ฉันหน่อยฉันจะรีวิวให้ <laughs> ไม่มีคนดูหรอกนะ <laughs> ต้องคิดให้ดีก่อนนะจะให้ฉันรีวิวให้อะ <laughs> แต่ให้ฉันกินให้ฉันรีวิวให้อะไรอย่างเงี้ย ต้องคิดให้ดีๆก่อนนะ เพราะว่า ฉันทำคลิปไม่มีใครดูนะจะบอกให้ <laughs> คิดให้ดีซะก่อน ถ้าว่ากาแฟหวานน่ะ กินไปแล้วมันจะไปลดได้ยังไงล่ะ มันต้องเป็นกาแฟที่ไม่หวานใช่ไหมล่ะ อย่างกาแฟกินแล้วถ่ายอะไรเงี้ย กินทุกวันก็ไม่ไหวแล้วสักสองสามวันกินทีนะแล้วให้ถ่ายอย่างนั้นก็ยังชั่ว แต่กินทุกวันทุกวันแล้วมันถ่ายถ่ายบ่อยแล้วทีนี้มันทำให้ระบบร่างกายภายในของเราอ่ะ มันเตามันทำให้แบบทำงานผิดเวลาผิดทำงานผิดเวลา มันไปบังคับมันไง ไปบังคับร่างกายอ่ะ กินยาเข้าไปอ่ะนะ ไปบังคับข้างในข้างในเราให้ทำงานผิดปกติ มันจะเกิดปัญหาที่หลังกับสุขภาพไม่ใช่อะไรหรอกที่จะว่าฉันไม่กินยาลดความอ้วน เพราะว่าฉันไปปรึกษาหมอว่า ฉันพยายามที่ว่าถ้าว่าออกกำลังกายได้ก็ให้ออกกำลังกาย ส่วนอาหารเนี่ยขอให้กินพวกมันเนี่ยขอให้กินน้อยหน่อย นี้มันก็จะลดไปเองไม่อยากพึ่งอ่ายายาลดความอ้วน เพราะว่ามันไม่ดีสำหรับร่างกายนะบางบางทีกินไปแล้ว บางคนน่ะ บางคนกินไปแล้วเนี่ย ไม่ดีเกิด มันจะเกิดแบบว่า ไม่ดีกับร่างกายของเรา มันไม่ดีมันถึงขนาดว่าบางคนนะ ใช้ยาลดน้ำหนักเนี่ย เกินหรือว่ากินเข้าไปแล้วไม่ถูก ถึงขนาดเสียชีวิตก็มีอ่ะ ฉันว่าอยากจะเสี่ยงเท่าไหร่นะ ฉันอยากจะอยู่นานๆอ่ะ ฉันอยากจะกินอร่อย ฉันอยากจะอยู่ไปนานๆให้กินให้ฉันกินอร่อยไปเรื่อยๆหลายๆปีหลายสิบปีนะ จนฉันแก่เฒ่าไปจนฉันกินไม่ได้นะ <laughs> เออ ไปละพี่น้องแค่นี้ละจ้าบ๊ายบายจ้า